ผมชาครับ และตอนนี้เราอยู่ในเกม Building Block Simulator แล้วมาพร้อมกับ skin อัน เสื้อผ้าใหม่ ต้องเรียกว่าแฟชั่น พร้อมกับแว่นสวยงาม แล้วก็เสื้อลายคิตตี้ โอเค สวยไหมสวยไหมถ้าถ้าสวยพิมพ์คอมเมนต์ว่าสวยนะครับ พิมพ์คอมเมนต์ว่าสวย โอเคปะมา มาดูกันว่าเกมนี้มันมีดีอะไรนะ รู้สึกว่ามันจะให้แบบสร้างสร้างเนี่ยดูดูจากของคนอื่นแล้ว เหมือนแบบต้องสร้างปราสาทงี้ปะนี่ shop อ๋อเนี่ยศูนย์บาท ตึดึง อ๋อ นี่ไง นี่ไง โอ้โห ไม่มีอะไรเลย ประมาณว่าเหมือนเราต้องสร้างเองนะครับนะ <laughs> เดี๋ยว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  <laughs> อะไรเนี่ย โอ้แข็งแข็งแรงมาก เป็น เป็น เป็นผู้หญิงนะ เป็น เป็นผู้หญิงที่แข็งแรงมากเลยเหี้ยแล้วกูต้องเอาไปตรงไหนอ่ะ เอาเอา อ๋อ ตรงนั้น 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 ได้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  โอเค แปะ อ่ะ แล้วก็ยก อ๋อ ต้องเอา อ๋อ ไอ้พวกนี้คือชิ้นส่วน คือต้องประกอบเองว่างั้น เย็ดโด โคตรโหด ไหน อือหือ อือหือ แล้วดูดูดูท่าวิ่ง ท่าวิ่ง เชี่ยไม่เห็นเป็นผู้หญิงเลย ถ้าวิ่งมันต้องเป็นผู้หญิงกว่านี้ดิ มันต้องแบบวิ่งสวยๆ วิ่งสวยๆสวยเป็นผู้หญิงละ โอเค โอเค ได้ได้กูประกอบแป๊บ รอแป๊บ นี่ไง อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ หลัง อ๋อ อันนี้คือ shop ปะดูดูเหมือนกับ เหมือนกับเป็น shop เลยนะ แบบเอาไว้ซื้อของอะไรเงี้ยปะ แล้วก็มีอะไรอ่ะ <laughs> กูเกลียดท่าถือมันหน่อย ถือมันงี้เลยเหรอ เออ อันนี้เขาเรียกว่าไอ้ตรงข้างหน้า shelter เหรอ shel เรียกเรียกว่า shelter ปะ แล้วก็มีโหยชิ้นนี้ใหญ่สุดแล้วมั้ง อะไรเนี่ย ต้นไม้ นี่ ดู ดูนะคะ ยก ยกเป็นต้นค่ะ ยกเป็นต้น ไง ปิ้ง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 เสร็จแล้วโอ้โห ทีนี้เราก็มี shop ของตัวเอง เอ้ยนั่นไง ลูกค้าหวัดดีลูกค้า ลูกค้าทำไมหน้ามึงเป็นอย่างนั้น หน้ามึงอนิเมะมากเลย มึง มึงแบบ like a baka เอเลนเยกาเอ้า อะไรครับ อ๋อ ขอ ขออ่ะอ่ะอ่ะมึง มึงชี้ มึงชี้ อ่ะชี้ เอาเอาเอางี้ครับ เอานี้ครับ เอาแล้วมึงแค่ชี้กูก็ได้ตังค์แล้วเหรอ เอาว่ะ โอ้โห นี่แค่ลูกค้ามาชี้นะครับ เราได้ตังค์แล้ว เอ้ย อันนี้อะไรอ่ะ แล้วกูต้องสร้างเองใช่ไหมขอเดา โอ้โห ไอ้สัตว์หยาบละ โอ้โห ดู ต้องสร้างหมดเลย อ๋อ เป็นเกมแบบสร้าง <laughs> กูยกมาทั้งตัวเลยชิบหายละ เออ เออเออเออสร้างให้มึงก็ได้เอาฐาน ฐาน ฐาน อึบ แข็งแกร่งชิบหายเลยนะครับ ใครจะสร้างสิ่งก่อสร้าง สร้างบ้านอะไรเงี้ย เรียกผมไปได้ครับ เรียกฉันไปได้เลยนะคะนะอ้าวโคตรแข็งแรงเลย แปะแปะอาสัตว์แปะละ นี่ก็ต้องมีที่นั่งนะครับ อันนี้ อันนี้จะเป็นเขาเรียกมานั่งนะ มานั่งนะครับ นะครับเขาเรียกว่าไง รถม้างี้เหรอ เออ ให้ม้าตัวชมพูเนี่ยขับไปส่งนะครับ ล้อรถ กูถือล้องี้เลยวะ โอ้โห แล้วไปนะ แล้วไอ้คนที่สร้างปราสาทนะมึงสร้างยังไงวะ ขอเดานะว่ามึง มึงแบกเองเลยเหรอ ฮะ ไอ้ไอ้เนี่ย มึงแบกเองเลยเหรอ ไอ้เคียนั่นน่ะ ไอ้ไอ้เราเราไอ้เครื่องนั้นน่ะ เราไอ้นั่นน่ะ เออ กูไม่เข้าใจ เดี๋ยวกูจะเล่นให้มึงแล้วกันนี่เอ้ยโอเค ได้รอละไงต่อ ที่นั่ง โอ้ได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 ้ โอ้โห อ่าที่นั่งที่นั่งแล้วก็ต้องมีที่นั่งอีกใช่ไหม อ่าที่นั่งที่นั่งที่นั่งสองที่นั่งโอเคโอเคได้ได้ได้เข้าใจเข้าใจ ที่นั่งสองที่นั่งเข้าใจอ๋อที่ปิดข้างๆนี่ แล้วก็มีกันเป็นเป็น มา มึงช่วย มึงช่วยทำทำหน้าอย่างอื่นได้ไหมที่ที่ไม่ใช่ทำหน้าโง่ๆแบบเนี้ย ฮะ ถ้ามึงมึงช่วยทำหน้าอื่นๆได้ไหมกูขอร้องละกูไหว้ละไอ้เหี้ยกูจะตายแล้วไอ้เหี้ยอ่ะเชือกเชือกเชือกแหละเชือกแหละน่าจะเป็นเชือกแหละเออไว้ใส่ม้านะครับนี่ปึ๊บแล้วก็อันสุดท้ายตึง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  นะครับเป็นมงกุฎนะใส่ให้ม้าด้วยม้ามึงเอาไปเลยมึงกลายเป็นพระราชาแห่งความบ้องตื้อเลยหน้ามึงโง่มากนะครับอึ๊บ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ววู้ รถม้า นี่เอาไว้เอาไว้ให้เจ้าหญิงสวยๆนั่งนะคะ เอาไว้ให้เจ้าหญิงสวยๆนั่งนะคะนี่เทปะดอดอโอ้โหมึงเอาจริงดิมึงจะให้กูสร้างกูกูสร้างให้มึงก็ได้เอาเอาจริงอ่ะกูต้องยกทีละเสาเลยเหรอกูไม่ใช่คนเลวกูไม่ใช่คนเลวถึงกูจะมีกล้ามแต่กูไม่ได้เล่นเวทมาเพื่อสิ่งนี้กู กู กู กูอยากตายกูอยากตายกูไม่เล่นเลยกูเล่นเวทมาเพื่อยกไอ้เสาหนัก แปดพัน ตันอันนี้กูไม่ใช่ฮันมายูจิโร่ไอ้เหี้ยกูไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้น ไอ้เหี้ยเกมเกม เกมชิบหายเลยสัตว์ไปนะแล้วกูมึงจะให้กูเอาไปข้างบนอย่างนั้นยังไงวะ ฮะ หรืออยู่ๆมันวาร์ปขึ้นไปกูจะเอาขึ้นไปไงอะชี้เหรอชี้กดกดงี้เหรอ เอ้าไอ้สัตว์ กูจะเอาขึ้นไปไงวะทุกคน มันมันมันให้กูมันให้กูเอาไปใส่แต่กูไม่รู้จะเอาไปใส่ยังไงอะ ไม่อยากพูดคำว่าเล่นครั้งเดียวพอ พูดคำว่าไม่ต้องเล่นดีกว่า นะ พูดคำว่าไม่ต้องเล่นดีกว่ามึงมึงมึงดูดิกูจะเอาประตูไปใส่ยังไงวะเนี่ยเหี้ยแม่งเอ้ย โอเคกูยอมแพ้แล้วเหี้ยกูขี่ม้าแล้วตายดีกว่าไปละ กดไลค์กด sub นะครับแล้วก็อย่ามาเล่นเกมนี้นะครับ อย่ามาเล่นเกมนี้เด็ดขาดนะครับบ๊ายบาย ไอ้เหี้ย